สวัสดีครับ ตอนนี้ ท่านผชผู้ช่วยมัดหมี่นะครับ ได้พา คณะบล็อกเกอร์นะครับท่านผู้ช่วยททระยองนะครับ ก็พาคณะบล็อกเกอร์ พามาที่อ่าวปะการังครับ จุดชมวิวท้ายหาดเกาะเสม็ดนะครับ นี่ฮะ อ่าวปะการังเป็นจุดที่ดูวิว พระอาทิตย์ตกดินนะครับ สวยที่สุด โรแมนติกที่สุด ร่มเย็นที่สุด สวยงามที่สุด วิธีการมาที่ อ่าวปะการังนี้นะครับ ก็ ก็เช่ามามอเตอร์ไซค์มาก็ได้นะครับ ก็ขับมา จากอ่าววงเดือนสักหกกิโลแค่นั้นเองนะครับ นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มา มีทางเดินไปก็ได้นะครับทางนู้น โอ้มีความสุขครับ อาจารย์หนุ่ยบอก สวยกว่าแหลมพรหมเทพครับ
คือแบบพรหมเทพมันลงไปได้ มันก็
คนละแบบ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 
คนละแบบ คนละแบบ
สวยงามฮะสวยงาม
พรหมเทพจะมี จะมีต้นไม้ครับที่จะสวยคนละแบบนะฮะ แต่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่กว้างกว้างกว่า แล้วก็จะไม่ชันเท่าใช่ไหมฮะน่าจะแบบพรหมเทพน่าจะ
เดินลงไม่ไกลฮะ
จะเดินลงมา
ก็ต้องเดินผ่านอุทยานนะฮะ
แล้วก็มีคนมาเรียงหินเนาะเพื่ออะไรครับ
สำหรับ คู่รัก
พอจะทราบไหมเรียงหินกันใหญ่เลย เราจะเห็นประติมากรรม
ประติมากรรมหิน
เรียงหินกันใหญ่เลย ความเชื่อเนาะ ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้อง ตรงนี้โอ้สวยมาก ตั้งกล้อง ถ่ายรูป
ครับก็พามาชม อ่าวปะการังครับ ท้ายเกาะของเกาะเสม็ดครับ ยามพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับของวัน จันทร์ที่เจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ หลงรักประเทศไทยครับ ขอบคุณ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองนะครับ ที่ได้พามา รีวิวณสถานที่แห่งนี้ครับ